สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ นี่เป็นคลิปตอบคำถามคาใจซึ่งน่าสนใจทีเดียวนะ คลิปนี้จะมาตอบคำถามคุณได้ว่าใครที่จะเข้ามาขอคุณแต่งงานในเร็วๆนี้นะคะ ถ้าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้ใช่คำถามนี้ฉันอยากรู้นะคะ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็ไปต่อกันเลยนะคะ Facebook Instagram Line @TikTok ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ Instagram พิเศษหน่อยก็คือจะมีเครื่องรางมงคลนะคะ ก็คลิกเข้าไปอ่านรายละเอียดนะ เครื่องรางมงคลความรักแล้วก็ชีวิต คลิกอ่านรายละเอียดนะคะ ติดต่อแอดมินที่ LINE แอดได้เลย ถ้าสนใจชิ้นไหนรวมถึงน้ำมันดอกรักกุหลาบป่าจัดทำให้ตามวันเดือนปีเกิด เน้นรักแท้รักเดียว เสน่ห์พลังงานสายขาวบริสุทธิ์ให้คุณได้ประสบความสำเร็จนะคะ เอาล่ะ ก็คลิกไปที่ Instagram นั่นแหละนะคะ อ่านรายละเอียด อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย ขอบคุณที่ support channel เรา เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าใครกำลังจะเข้ามาขอคุณแต่งงานในเร็วๆนี้ อาจารย์ซันก็อยากจะรู้นะคะ ไหนดูซิยังไม่ทันเลยพูดถึงเรื่องแต่งงาน การ์ดแต่งงานขึ้นเลยดูซิ Four of Wands ต้องได้แต่งแล้วนะ คนที่เจอคลิปนี้ต้องได้แต่งแล้วนะคะ นี่ดูสิ เป็นเนื้อคู่นะคะ เป็น soulmate ของคุณ แหม แต่พลังงานการตัดสินใจเลือกก็ยังจะเข้ามาเนาะ ยังจะเข้ามาอีกแหม โอ้ยปวดหัวเลยทีนี้ ว้าวุ่น <laughs> เดี๋ยวอาจารย์ซัน clarify ให้อีกหนึ่งใบนะ เพราะมันมี5ถ้วยตรงนั้นน่ะเนาะ Why <laughs> คุณต้องเลือกแล้วล่ะ เนาะ คุณต้องเลือกแล้วล่ะ คุณต้องเลือกแน่ๆเลยอ่ะ ปฏิเสธไม่ได้ ขอ clarify อีก โอเคค่ะ รู้แล้วนะว่าระหว่างใครกับใคร เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ ว่าคุณจะแต่งงานกับใคร เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ ว่าคุณจะแต่งงานกับใคร ขออีกหนึ่งใบนะ ต้องให้สุดนะ ไม่สุดไม่ได้ เดี๋ยวจะมีปัญหาเนี่ย การ์ด ต่อให้เปิดสักเท่าไหร่ก็แห้ง เสียงแห้งแล้วล่ะ ว่าต้องเลือก Temperance จะมีคนกลับเข้ามานะ คนคนนี้อาจจะเคยมีการวางแผนเรื่องการแต่งงานแล้วอยู่ก็ทิ้งร้างไป ทำให้คุณผิดหวังนะ ทำให้คุณเสียใจ แล้วยังจะมีนะ <laughs> <laughs> เสียงเยอะไปไหมเสียงไอ้นี่เยอะไปไหมเสียงรังเกียจมากเลยยังจะมีหน้า ยังจะกล้าอีกเลยนะคะไหนใครช่วยใส่มีมข้างใต้หน่อยดิมีมบทเพสันนิวาสอะลูกมีมอะไรก็ได้สักอย่างกล้าดียังไงอย่างเงี้ย จะเข้ามาในเวลาเดียวกันด้วยตายปวดหัวปวดหัว นะคะ กล้าดียังไงอะนะคะถึงได้จะมาขอให้ลูกรักของอาจารย์ซันกลับไปนะคะแต่เขากล้าค่ะเขาจะมานะคะเอาล่ะลูกๆนะฟังไว้ได้เลย <laughs> นี่คือ เรื่องแต่งงานหรือเรื่องอะไรกันแน่เนี่ยมึนมากเลยดูสิรักสามเศร้าเรา2 3 2 3คนกำลังจะเกิดขึ้นกับลูกๆหลานๆหรือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของอาจารย์ซันนะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาที่จะเข้ามาขอแต่งงานกับคุณในเร็วๆนี้ คนหนึ่งเป็นคนเก่าเป็นคนเดิมที่เคยมีประเด็นด้วยเขาทำให้คุณผิดหวังมากเลยอะนะแล้วอยู่ๆก็บล็อกคุณหรือว่าทะเลาะกันแล้วก็มีเหตุให้ได้บล็อกเลิกติดต่อสื่อสารด้วยอารมณ์ของเขาเองนั่นแหละไม่อยากจะปรับแต่อยากจะไปลองใหม่แต่สุดท้ายไปไม่รอดก็จะกลับมาที่เดิมแล้วถามว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมล่ะคุณเป็น Queen of Swords คุณคงจะไม่ให้โอกาสเขา เพราะอาจารย์ซันมองเห็นว่าคุณจะเลือกพลังงานใหม่มากกว่า มีเกณฑ์การจะต้องบล็อกคนเก่าที่จะเข้ามาแล้วเหมือนกับจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ใหม่อะเพื่อที่จะไปถึงในจุดของการแต่งงานนะแต่ว่าคุณคงจะเซโนไม่เอาอีกแล้วนะเพราะพลังงานใหม่เข้ามาเป็นคิงถือถ้วยอ่ะแสนดีแสนน่ารักแสนอบอุ่นมีเสน่ห์จริงใจฐานะร่ำรวยมั่งคั่งตรงนี้ดีกว่านะคะที่จะเข้ามานะคะ อาจจะเข้ามาในเวลาไล่เลี่ยกันแต่คุณจะตัดสินใจเลือกได้ เข้ามาในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันแต่คุณจะตัดสินใจเลือกได้นะคะว่าจะเป็นพลังงานใหม่ซึ่งฟันธงให้เลยว่าคนที่กำลังจะแต่งงานหรือว่ากำลังจะขอแต่งงานกับคุณในเร็วๆนี้ค่ะอาจจะมีคนเก่าและคนใหม่เข้ามาในเวลาเดียวกันนะคะคนเก่าจะใช้ลูกเล่นเดิมลูกไม้เดิมความรู้สึกเดิมให้คุณหวั่นไหวแต่ถ้าคุณตัดใจได้ค่ะคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยน่ารักมากๆนะคะเกณฑ์เกี่ยวเนื่องกับ long distance เนอะเพราะว่าสี่ไม้เท้าแต่อาจจะเป็นคนไทยด้วยกันก็ได้ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณรีบด่วนตัดสินใจ ไปรับรักคนเก่าแต่งงานกับคนเก่าคนใหม่นี่ก็หมดสิทธิ์ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเลยแต่ถ้าคุณอดใจรอใช้สติสัมปชัญญะดูให้ดีว่ากลับมาหนนี้มันมีเลสในมันมีนัยยะอะไรไหมนะคะซึ่งการกลับมาคุณเองก็รู้สึกไม่ปลอดภัยในการกลับมาของเขาอยู่แล้วอะคือมันไม่ปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์อีกแล้วนะแล้วคุณเองก็ระแวงว่าเขาจะมีคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นถ้าความรู้สึกสงสัยหรือว่าคำถามในใจมันเยอะอะค่ะ มันก็ควรที่จะต้องใช้เวลาพิจารณา รอคอยความรักครั้งใหม่ด้วยหรือบางทีคนใหม่อาจจะมาก่อนแล้วทุกอย่างมันกำลังดีเลยอะแล้วอยู่ๆคนนี้ก็เข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบเข้ามาอะไรในตอนที่คุณ มีคนใหม่ไปแล้วอะทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรอเขาตั้งนานนะคะเหตุการณ์อาจจะสลับกันได้นะคะแต่ถ้าใครไม่ได้มีในกรณีนี้ก็จะมีคนใหม่เข้ามาถึง2คน คนคนนี้ซีเรียสในความสัมพันธ์ทั้งคู่แต่ว่าคนที่คุณมีความหวังมากที่สุดจะทำให้คุณผิดหวังนะคนที่คุณคุยอยู่นี่แหละนะถ้าเข้ามา2คนหรือตอนนี้ที่กำลังมีอยู่เหมือนว่าจะมีนะคะ ผิดหวังยังไงคะอาจารย์ผิดหวังตรงที่เจอตัวจริง พอออกเดทแล้วตัวจริงไม่ใช่เลยไม่ใช่กับที่คิดฝันไว้ไม่ใช่อย่างที่เขาจินตนาการเลิศเลอไม่ใช่อย่างที่เขาคุยในโซเชียลผิดกัน ผิดฟ้าผิดตัวนะคะคนละคนกับที่คุณคุยคุณจะตัดสินใจบล็อกเขานะแล้วคุณอาจจะสมหวังกับคนที่คุณคาดไม่ถึงว่าคนคนนี้ตอนพิมพ์ก็เป็นทางการไปหมดไม่ได้มี sweetheart นู่นนี่เลยนะแต่พอเจอจริงๆโอ้โหเอาใจหนักมากเปย์หนักมากคลั่งรักหนักมากทำให้คุณรู้สึกแบบโอ๊ย อะไรกันเนี่ยรู้งี้ฉันเลือกเธอตั้งนานแล้วเนี่ยมันจะมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น ระยะเวลาที่จะได้เจอนะคะอยู่ที่3สัปดาห์ถึง3เดือนขึ้นไปบวกลบนะเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเกี่ยวเนื่องกับหมายเลข11 11ก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้คุณจะเห็นหมายเลข11 11 11 11เยอะนะคะก็เป็นเลขของเนื้อคู่ทางจิตวิญญาณค่ะเลือกให้ดีนะคุณจะต้องได้แต่งงานกับคนที่ไม่มีวันแยกจากคุณและถ้าใครมีสัญญาณเตือนที่ไม่ดีคุณก็ต้องระมัดระวังนะต้องตัดสินใจดีสิ่งต่างเหล่านี้จะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดแล้วก็คนที่ไม่คาดคิดด้วยที่คุณจะได้เจออย่างที่อาจารย์ซันบอกนะคนที่หายไปนานแล้วโอ้อยู่ๆมาไอ้ใจมันก็เคยอยากได้เขาอะแต่ไอ้เขามาตอนที่เรามีคนอื่นไปแล้วนี่สิคุณต้องเห็นแก่ใจคนใหม่ด้วยนะเพราะเขาไม่รู้ว่าคุณ มีอะไรก่อนหน้านี้แต่เขาอยู่กับคุณตรงนี้แล้วเขาเป็นคนเดียวของคุณแล้วคุณเป็นคนเดียวของเขานะคะคุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณเยอะหรืออาจจะสลับกันนะคะแต่ว่าคนที่มาใหม่อ่ะพลังงานจะดีกว่าคนเก่า คนเก่าพลังงานจะด้อยกว่าในเรื่องฐานะหน้าตาอะไรมันจะด้อยกว่าไปหมดเลยอะนะดังนั้นควีนถือดาบน่าจะเลือกได้สิเพราะเธอเป็นคนรักตัวเองนะอย่าลืมนะคะเป็นคนเด็ดเดี่ยวด้วยนะส่วนคนที่ไม่มีใครเลยในลักษณะที่ว่าเป็นคนใหม่เข้ามาถึง2คนเนี่ย นะคะ คนที่ทำให้คุณผิดหวังคือเขามีอะไรหลายอย่างด้อยอะนะคะ คนที่คุณเคยคาดหวังว่ามันจะดีเนี่ยเขาจะมีอะไรหลายๆอย่างพร่องไม่ตรงใจคุณแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่เข้ามาเต็มร้อยเลยนะคะเต็ม 100% เลยนะคะแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่โอ้ยเป็นคนมีเสน่ห์มากๆแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนอีกคนหนึ่งเป็นพนักงานบริษัทนะคะเป็นพนักงานบริษัทฐานะก็อยู่ปานกลางไม่ได้อะไรมากมายแต่ว่าคิงถือถ้วยนี่คือมีทุกอย่างพร้อมอะพร้อมเพย์พร้อมทุ่มเทในความสัมพันธ์สิ่งต่างๆเหล่านี้มันกำลังจะเกิดขึ้นจริงๆในเร็ววันนะคะความสับสนวุ่นวายใจมันจะมีแหละแต่จะไปกลัวอะไรเล่า ก็เราจะต้องเลือกรักแท้เลือกคนที่จะแต่งงานด้วยนะคะ การ์ดแต่งงานก็ขึ้นดูสินะคะเนี่ย หลังจากที่ได้เจอกันแล้วจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่ได้เจอนะคะ1เดือนเท่านั้นแหละโสดไม่นานหรอกนะคะ ความสัมพันธ์จะพัฒนาดีมากๆ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าเขาจะขอแต่งงานกับคุณภายใน1ปี แต่หลายๆท่านอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก5เดือนแหละ 5 เดือนไม่เกินนี้บวกลบ มีเกณฑ์ว่าคุณทั้งคู่จะได้แต่งงานกันนะคะ เขาจะขอแต่งงานคุณในลักษณะที่มันค่อนข้างที่จะโรแมนติกอ่ะ อาจจะเป็นในร้านอาหารก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีให้แหวนแทนใจอะไรประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเขาเป็นต่างชาติอ่ะ เขาจะเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมนะ เนี่ยมีการเตรียมสินสอดให้คุณด้วยนะ เหตุการณ์อาจจะกันได้ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็จะเจอผู้หญิงที่โอ๊ยอยากให้อ่ะ เพราะเธอช่างมีคุณค่าเหลือเกินนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ ระยะเวลาบอกไปแล้วเนาะ อายุอานามบอกไปแล้ว เจอกันที่ไหนก็โซเชียลมีเดียได้ การเดินทางได้นิดหน่อย แต่หนักไปทางโซเชียลมีเดีย ถ้าโซเชียลมีเดียก็ให้ระวังเรื่องสแกมเมอร์ แล้วก็อย่าไปท้อ อย่าไปกลัว เจอสแกมเมอร์ก็บล็อกจบไปเท่านั้นเองนะคะ อยู่ในเว็บเดทอะ บางทีเราก็คาดหวังอยากจะให้มันเร็วเหมือนในหนัง แต่หลายๆคู่โดยเฉพาะแอดมินเนี่ยยกตัวอย่าง แอดมินบางคนก็ 5 ปี บางคน 2 ปี บางคน 3 เดือน มันอยู่ที่ time frame ของแต่ละคน อย่าไปท้อนะคะ เปิดประตูไว้ทุกบานแหละ เดี๋ยวคู่เราเขาก็หาเราเจอ อยากไปเที่ยวไปเที่ยวค่ะ เปิดเว็บเดทไว้ด้วย ไปเที่ยวด้วย ทำไมอ่ะ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็หมั่นเข้าเว็บเดทเพื่อเช็คเหมือนเราเข้า Facebook นี่แหละ กดหัวใจทิ้งไว้ เดี๋ยวเขาถูกใจเขาก็ทักมา อย่าไปเผลอกดสแกมเมอร์นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำตอบจาก Answer of Angel หน่อย ถึงคลิปการแต่งงานในครั้งนี้นะคะ นี่คือคนที่จะเข้ามาขอแต่งงานกับคุณในเร็วๆนี้ ถามว่าเป็นเนื้อคู่ไหม เป็นเนื้อคู่ดูสิ ขึ้นมาโฟร์วอนจะมาถึง2คนแหละนะคะ ตามที่บอกเอาไว้ เอาล่ะ compromise การตัดสินใจเลือกมันมีเนาะ แล้วก็การพูดคุยการปรับความเข้าใจก็มี หรือถ้าใครไม่ได้มีตรงนั้น compromise หมายถึงว่าคุณอาจจะต้องเรียนรู้ในความต่างระหว่างคุณกับเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละ ต่างชาติแล้วมีความต่างหรือคุณอาจจะกลัวไง ว่าเขามีเสน่ห์เกินอ่ะ ไม่อยากมีคู่แข่งไม่ต้องห่วง เขามีคุณคนเดียว หน้าที่ที่จะไปกำจัดคนนอกคือเขา ไม่ใช่คุณ เขาจะต้องเด็ดเดี่ยวและเลือกคุณ don't stop นะคะ ก้าวต่อไป อย่าหยุด อย่าหวั่นไหว แล้วก็อย่าท้อนะคะ เพราะว่าอีกนิดนึงเราก็จะได้แต่งงานกันแล้วนะคะ communicate clearly นะคะ มีเกณฑ์จะได้เจอทางโซเชียลมีเดียแหละนะคะ แล้วก็ข้อความทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างจะลงตัวนะคะว่า there's something better จะมีสิ่งใหม่ที่ดีกว่ายอดเยี่ยมกว่าเข้ามาในชีวิต ก็เหมือนกับเป็นการบอกใบ้เป็นลางๆแล้วนะ ว่าถ้าคุณจะเลือกที่จะรับแหวนจากใครเนี่ย สองคนนี้จะให้แหวนน่ะ แต่ว่าแหวนเราจะเอาของใครลงนิ้วเนี่ย เขาบอกแล้วนะว่า something better นะ ก็ทางคนใหม่หรือเปล่าล่ะยังไงอาจารย์ซันก็บอกได้แค่นี้แหละนะคะ <laughs> ที่เหลือก็แล้วแต่คุณนะชีวิตคุณเป็นของคุณนะคะ บางครั้งคนเราอาจจะบอกว่าเลือกทำตามใจเหอะเราก็ต้องดูว่าตามใจเราแล้วในวันข้างหน้ามันดีกับอนาคตเราไหมหลายๆครั้งที่เลือกทำตามใจแล้วพังก็เยอะนะคะหรือว่า ดังนั้นเรื่องราวของความรักอะค่ะเราอาจจะต้องใช้หลายแง่มุมในการคิดในการตัดสินใจนะนอกเหนือจากเรื่องของความรู้สึกเอาล่ะเป็นกำลังใจให้นะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ